จบไปแล้วกับคอร์ส e-commerce Back-Office Solution การวางระบบหลังบ้านสำหรับเจ้าของธุรกิจ e-commerce ครั้งที่ หนึ่ง เรามีผู้เชี่ยวชาญที่มาให้ความรู้และมาสอนจากประสบการณ์จริง
โอ เอ็ม เอส Order Management System นะครับ คือระบบหลังบ้านค่อนข้างมีอิทธิพลมากนะครับ ในธุรกิจของ e-commerce
ซี อาร์ เอ็ม นะครับ Relation Retention Relative รักษาความสัมพันธ์ เพื่อเกิดการซื้อซ้ำ
เก็บข้อมูล Data ไว้ใน Excel แล้ว Export ข้อมูลออกมาจากไหนบ้างก็ไม่รู้ เอามายำๆรวมกันไว้ก่อน คุณก็จะเจอข้อมูลแบบเนี้ยที่ต้องมา cleansing ชื่อไม่ตรงเบอร์โทรไม่ใช่ เวลาระบบมันมองเนี่ย มันทำไม่ได้ มันก็ต้องมี cleansing ก่อน
ก็อยากให้เข้ามาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าเอ่อได้ความรู้แน่นอนแล้วก็สามารถเอาไปใช้ให้ได้เอ่อตามที่ตั้งเป้าไว้แน่นอนเลยค่ะ
สำหรับใครที่พลาดงานครั้งนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจ หากติดตาม Gosell ไว้ บอกเลยว่างานดีๆแบบนี้เรามีอีกแน่นอน